ค่ะก็โครงการของคณะนะคะก็ริเริ่มขึ้นมา เมื่อต้นเดือนนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าเห็นความต้องการของประชาชนนะคะที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ข่าวทุกวันทุกวันก็ออกมาเนี่ยในที่สุดเนี่ยทางคณะก็มีความรู้สึกว่าตัวตัวเองก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะคะทางคุณแม่ก็เลยออกจดหมายเวียนไปทางสมาชิกต่างๆแล้วก็ได้ขออนุญาตจากพระสังฆราชท้องที่นะคะขอร่วมบริจาคในการบริจาคเนี่ยนะคะก็อยากที่จะให้คริสตชนทุกคนมีส่วนร่วม กับโครงการแบบนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาชุมชนคริสตชนต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นห่วงแต่เขาก็ไม่รู้ว่าวิธีจะช่วย บรรดาชุมชนในคลองเตยเนี่ยจะช่วยได้ยังไงก็เราก็เลยเปิดโอกาสให้เขาได้ช่วยผ่านทางเรา
มีคันอื่นไหมมีแค่
มีมีครับมีครับเดี๋ยวสักครู่
จุดเริ่มต้นตรงที่ว่าเราเป็นชาวคลองเตยเราเป็นคณะนักบวชสตรีของคณะเดียวที่อยู่ในคลองเตยแล้วคลองเตยกำลังประสบกับวิกฤตในด้านของการระบาดเนี่ยคุณแม่ก็เรียกประชุมทันทีว่ามีอะไรบ้างที่เราจะทำได้เพื่อชาวคลองเตยนะคะเราก็ทำในหลายรูปแบบคือใครสามารถตรงลงชุมชนเช่นจัดถุงยังชีพให้ชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียนได้ก็ทำเลยแต่อีกจุดหนึ่งที่ทำให้คิดก็คือเราทราบว่าวัดสะพานเนี่ยเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของความช่วยเหลือทุกอย่างที่ถ้าหากว่าเราเข้ามาที่ศูนย์กลางเนี่ยเราจะโยงไปยังความช่วยเหลืออะไรหรือเราจะสนับสนุนการช่วยเหลืออะไรเนี่ยมันจะได้บูรณาการและครอบคลุมเราจึงเข้ามาพบกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็เข้ามาปรึกษาหารือที่นี่แล้วก็ดูว่าอะไรที่จำเป็นบ้างหรืออะไรที่ทางวัดต้องการและจะเป็นประโยชน์ที่สุดในการบรรเทาปัญหานี้
การกระทำแบบนี้ก็เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาในยามที่สัตบุรุษในยามที่ชุมชนต้องการในยามที่ประชาชนที่ยากไร้ต้องการนะคะ
ณตอนนี้ซิสเตอร์ยังไม่หยุดพวกเรายังไม่หยุด ขณะที่ทำไปก็คิดไปปรึกษาไปว่ามีอะไรอีกที่เราจะทำได้แล้วมันก็คงจะมีการพัฒนา แนวทางการร่วมมือกับวัด ต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ